วันนี้เราจะมาเปิดกล่องแม่พิมรี่พายกันครับผมดี
แต่กินแล้วหยุดยากนะ
นั่นเนี่ยมันเป็น feeling ที่ผมจะชอบเรียกว่าช็อกโกแลตปลอมอะช็อกโกแลตลูกบอลตอนเด็กๆอะ
คือโอเคตรงที่ไม่แข็ง
ไม่แข็งกินได้ไม่เชื่อฟังเสียง
ขอ
จากกระแสกล่องสุ่มของแม่พิมรี่พายเราก็ได้สั่งมาแต่ไม่ได้สั่งกล่องสุ่มเพราะสั่งไม่ทันบอกเลยว่าสั่งไม่ทันเราลองสั่งของจากแม่พิมรี่พายเอามารีวิวดีกว่าบอกเลยว่าคลิปนี้จะพูดความจริงอันไหนที่อร่อยก็จะว่าอร่อยอันไหนที่ไม่อร่อยผมจะพูดความจริงทัวร์เชิญมาลงได้เลยนะครับผมเอาพุงผมรับประกันเลยว่าอันไหนอร่อยผมก็จะบอกอร่อยอันไหนไม่อร่อยผมจะบอกตามตรงนะเพราะว่าผมเสียตังค์ซื้อมาเขาไม่ส่งให้ฟรี
สั่ง อืม ใช่
มาซึ่งเราสั่งเนี่ยใช้เวลาไปประมาณโอ้ครึ่งเดือนอ่ะ
เดือน ประมาณครึ่งเดือนจะได้ของ
อันแรกเราก็คืออันนี้ครับผม
นี่ที่เราสั่งซื้อมานะ
ไม่ใช่อย่างแรกที่โดดเด่นมาเลยนี่อูด้งครับผมเขาเรียกว่าอูด้งหม้อร้อนก็คือเราแค่ใส่น้ำลงไปเดี๋ยวหม้อมันจะร้อนเองครับผมอันแรกนะ
จะร้อนเอง เหมือนที่เราเคยกินข้าวของจีนเลยเนาะ
ใช่อันเดียวกันเลยรูปแบบเดียวกันหยิบออกมาเจออีกอันหนึ่งครับผมผักอบกรอบครึ่งกิโลครับผม
ใช่แต่เราก็สั่งมา1.5 กิโล
3 นะพริกทอดกรอบสั่งมา2รสชาตินะครับผม รสกากหมูและอีกอันหนึ่งจะเป็นรส original
original อ๋ออันนี้เห็นอยากกินเป็นการส่วนตัว
นี่คืออะไร
ช็อกโกแลตหม้อร้อน
ช็อกโกแลตฟองดูของเอาไว้จิ้มกินแล้วก็ใส่น้ำแล้วจะมีตัวทำความร้อนอยู่ในนี้เป็นช็อกโกแลตหม้อร้อน น้ำจิ้มซุกี้ตามแม่อีพิมก็จะเป็นขวดประมาณนี้เราจะมารีวิวรสชาติกันดีกว่าหมดอายุหรือยังอ่ะยังโอ้อีกนาน
อันนี้ขาดไม่ได้เขาบอกว่ายอดขายเป็นร้อยล้านอะน้ำปลาร้า
มันคือน้ำปลาร้าตามแม่อีพิมครับผม
แม่อีพิม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมกันดูเราจะไปตำส้มตำแล้วก็ราดน้ำปลาร้านี้ดูว่ารสชาติมันจะนัวแซ่บแค่ไหน
แต่เขาบอกว่าเข้มข้นจัดจ้านครบรสนะ
อย่างแรกเลยครับผมไปกันอย่างรวดเร็วครับผมนี่น้ำจิ้มซุกี้ตามแม่อีพิมหลังจากที่เราเคยรีวิวน้ำจิ้มซุกี้มาเยอะแล้ว
แล้วเราก็มียี่ห้อในใจอยู่แล้วด้วย
ใช่แล้วผมว่าเอ้ยแม่อีพิมเขาขายน้ำจิ้มซุกี้เป็นของตัวเอง
เพราะ
โผล่ออกมาเกมเลยนะเปิดออกมาบรุเดี๋ยวกลิ่นหอมมาก
คนด้วย
เฮ้ย น้ำจิ้มซุกี้จะบอกว่าไงดีมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆออกมาในเชิงพันท้าย
อืม
สีสันหรือว่าความเข้มข้นความนัวเนี่ย
อืมอืมอืม
จะเหมือนพันท้ายเลยให้ดูมันจะมีความแบบข้นๆนัวๆนี่
ขอชิมก่อนเปล่า
ชิมเปล่าๆก่อน เป็นไง
ๆอืม
โว้
อร่อยถือว่าอร่อยสำหรับคนชอบกินติดหวานอ่ะ
หวาน
อืม
แต่อร่อย
แต่อร่อย
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเอ้ยลองกินดูอ่ะนี่ผมทำซุกี้มาถ้วยหนึ่งราดไป
โอ้
นี่
เน้นๆเลยนะ
ลองดูหมูสามชั้นนะเด่นเน้นๆเลยดู หมูสามชั้นน่ะ
เฮ้ยแต่ชิมดูเราอ่ะชอบกินหวานอยู่แล้ว
อร่อย
อืมอร่อยเอาจริงเกินคาดอ่ะ
เอาจริงๆผมไม่คิดว่าจะอร่อยอย่างนี้นะ
อืม
ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นแบบรสชาติแบบบ้านๆอ่ะ
อืม
เฮ้ย
ผ่านเลยแหละ
อร่อยใช้คำว่าอร่อยเลยแต่มันอาจจะไม่ได้อร่อยเท่ากับยี่ห้อในใจเราที่เราคุ้นเคยแต่มันก็เป็นรสชาติที่มันกินได้หวานนำเผ็ดตามมาไม่ได้ออกเค็มออกหวานๆหน่อย
อืม คืออร่อยแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่เรากินแล้วเรารู้สึกเอออร่อย
ใช่ ถือว่าน้ำจิ้มสุกี้ very good
ผ่านครับ
มาถึงอันต่อไปครับผมผักอบกรอบเมนูที่หลายๆคนชอบกินครับผมโดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่กลัวจะอ้วน
ของ ใช่ เหมือนจะลดน้ำหนักนะ
ไม่แคลอรี่โคตรเยอะเลย 2,500
เหมือนจะแบ่งกินกี่ครั้ง
17 ครั้งเราจะมาดูกันเลยเฮ้ยจริงๆอันเนี้ยเคยมีดราม่าที่แบบไม่อร่อยบ้างนิ่มบ้างแข็งบ้าง
บางคนว่าแข็ง
โหเชื่อเยอะเนี่ยแต่ถุงแพงอยู่นะราคาน่ะ300
แต่เต็มถุงนะ
กว่าบาทผักอบกรอบแม่พิมพ์นะครับผมเราจะมาเทให้ดูเลยว่ามีอะไรในนี้บ้าง โหเสียงแม่งเสียงเหมือนถ่านอะ
เหมือนถ่านกระทบกัน
<laughs> มันแข็งขนาดนี้เลยวะ
มันกรอบ
อุ้ยเยอะอยู่เดี๋ยวเนี้ย้
โอ
โอ้
โอ้
นี่คือครึ่งโลที่เห็นนะก็จะมีเป็นแบบเฟรนช์ฟรายมันฝรั่งมีกระเจี๊ยบ
มีพุทรา
มีพุทรา
บรอกโคลีเห็ดหอม
เห็ดหอม
บรอกโคลี
บีทรูทแล้วก็อันนี้
อืม ฟักทอง
ฟักทอง
อุ้ยเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาแบบ
โอ้ยเม็ดมันเริ่มเลยว่ะ
เต็มเม็ดนะไม่ใช่เม็ดเม็ดผ่าซีกนะ
นะเม็ดผักก็มีประมาณนี้ลองชิมเฮ้ยโอ้โหยับเลยกินยับเลยเพลินเลยนะเราอ่ะ
กินลืมพูดเลย
คือเขาเน้นแบบธรรมชาติ
อืม
เขาไม่ได้ปรุงให้มันเค็มผมเคยกินอ่ะมันจะแบบเค็มมาเลยแต่เนี้ยมันมีความเป็นธรรมชาติของตัวผักอ่ะ
ค่ะ มันกินเพลินมากเลยทีเด็ดที่อร่อยที่สุดนะคืออันนี้
คืออะไร เห็ดเหรอ
เห็ดหอม
ผมอยากฟังเสียงกัน กินได้ใช่ไหม
กินได้อะมันก็
มันกรอบหรือมันแข็งวะ
ลองเคี้ยวอยู่ก่อนสิ กรอบไหมล่ะ
อุ้ยอร่อย
ใช่
เห็ดมันมีความหอม
อืม
ตามชื่อมันเลยเห็ดหอมมันก็ไม่ได้แข็งคือผมเคยเจอบางเจ้าที่เป็นของจีนอ่ะมันแข็งจนกินไม่ได้เลย
อ่า แต่อันนี้คือกรอบนะ
เฮ้ยมีแต่ของอร่อยวะผมแล้วแหละที่เขาขายดีผมว่ากะแบบกะพูดเต็มที่แบบว่าอันไหนไม่อร่อยก็จะไม่อร่อยอร่อยหมดเลย
แต่ตั้งแต่กินมา
เอาจริง
มันยังไม่มีอันไหนไม่อร่อย
ไม่ได้จ้างด้วยแม่พิมพ์ผมก็ไม่ได้รู้จักอะไรกับเขาด้วยอันนี้คือมาบอกในเชิงของผู้บริโภคที่ตั้งใจซื้อมากินเองผมสรุปให้เลยว่าผักอบกรอบแม่พิมรี่พายอร่อยอร่อยทุกอัน
ไม่แข็งคือโอเคตรงที่ไม่แข็ง
ไม่แข็งกินได้ไม่เชื่อฟังเสียง
ขอ
<laughs> อันต่อมาครับผมเป็นพริกทอด
อันนี้ก็ดังอยู่นะเห็นคน
โอ้ รู้สึกจะดังทุกอันเอาจริง
โอ้ แล้วไม่เราสั่งอันดังๆมา
จะมีพริกทอด original กับพริกทอดกากหมูเราจะแกะเทเลยนะมาดูชัดๆกันไปเลย
อ่ะอันนี้ด้วยมา
ว่าปริมาณมันเยอะน้อยแค่ไหนกับราคาว้าวสีสันมันน่าโรยข้าวมากเลยทุกคน
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ กากหมู
อันนี้กากหมูเยอะ
กากหมูเป็นชิ้นเท่านิ้วโป้งเลยอ่ะ
เรียกว่าแค่หมูเลยอย่าแค่กากหมูเลยนี่พริกทอดแบบรสชาติ original โว้ว จริงๆมีอีกหลายรสนะเหมือนเป็นตัวชูโรงช่วงแรกๆเลยพริกทอดของแม่พิมรี่พายเนี่ยก็คือแบบว่าขายหลายรสมากรสนู้นรสนี้รสต้มยำอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้เราเอามา2รสชาตินะครับผมมาเราเอา
อืม ใช่
original ก่อนดีกว่าใครมันสรรหาตั้งแต่แรกว่าเอาพริกมาทอดกินนะแต่ผมเคยถ่ายคลิปพริกทอดแล้วได้รับความนิยมมากเป็นไงรสชาติ
คือปกติอ่ะ
original
เขาไม่ชอบอ่ะขอน้ำหน่อย
เผ็ดเหมือนกันนะ <laughs> เอาจริงกินไปคำแรกไม่ขึ้นจมูกเลยกลิ่นความแสบมันไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดพริกอะแต่มันมีความแสบ
มัน ทำไมเขากินแล้วเขารู้สึกเหมือนมีหม่าล่าเป็นเครื่องเทศอ่ะ
ๆไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นเครื่องเทศของเขาตัวส่วนตัวไม่ได้อินกับพริกทอดอยู่แล้วความเผ็ดหรือรสชาติมันหายไปครึ่งนึงมันไปรวมกับหมูมันกำลังดีเลยราดข้าวนี้อร่อยแต่ original ผมไม่ชอบผมรู้สึกว่ามันโดดเกินไป
ไม่เอาทั้งคู่เลย
น่าคั่ว
อืม
บางคนอาจจะชอบก็ได้พริกเปล่าเพียวๆเนี่ยไม่ขายไม่ดีหรอก
แต่เห็นคนชอบก็เยอะไม่ชอบ
แล้วแต่คนชอบแล้วกันอันนี้มันคือ taste ส่วนตัวอันต่อมาครับผมเป็นอูด้งหมูสับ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 ของแม่พิมรี่พายเขาหม้อร้อนเรากินกันมาเยอะแล้วแต่แพ็กเกจ artwork เขาทำสวยนะ
หมูสับ หมูน่ารักจัง ใช่ทุกห่อเลยนะ
ใช่เขาใส่ใจรายละเอียดเรื่อง artwork มากเปิดออกมาก็จะมีเส้นถามจริงแม่ผมไม่อิ่มนะแม่ให้มาขนาดนี้
ใช่ใช่ <laughs>
คือปกติแล้วไอ้เส้นอุด้งอันเนี้ยมันจะเขาเรียกอะไรมันจะพันขดไปขดมาใช่ป่ะ
อืม
อันนี้ไม่ขดนะอันนี้เป็นเส้นเดียวนะ
ก็ <laughs> ขดอยู
อันนี้คือเส้นเดีย่วนะ
ขดอยู่
โอ้อย่างน้อยอ่ะเขาก็จะมีเหมือนผงปรุงรสนะครับผมมีเส้นอุด้ง
เป็นซอสอันนั้นเป็นซอสน่าจะเป็นซอสปรุง
ใช่แล้วก็ผงปรุงรสเหมือนกันแล้วก็ผักอุ้ยหมูเป็นชิ้นนี่มีหมูเป็นชิ้นเลยนะเว้ยไอตัวหม้อร้อนเนี่ยมันจะมีตัวที่ทำความร้อนครับ
อันนี้ ผัก ถุงทำความร้อน
ถุงทำความร้อนเมื่อโดนน้ำจะร้อนทันทีอันนี้ผมถือว่าแพงสำหรับผมนะเส้นมันน้อยไปหน่อย
เอ้ยต้องลองกินดูก่อน
นี่เป็น
เหมือนคนอ
มาม่าหมูสับหรือคานอนั่นเองผักเขาให้มาเยอะเหมือนกันนะ
แต่ชอบนะชอบที่แบบเครื่องเยอะอะผักเยอะดี
เอ้ยมันติดมือ โอ้
ฉีกรูใหญ่กว่านี้หน่อยไหมล่ะ
ใจเย็นๆสิอันนี้คือหมูอุ้ยหมูเด้งเยอะอยู่นะ
เขาบอกว่าใส่น้ำในปริมาณที่พอเหมาะลงในถ้วย
แล้วแต่กันเลยว่าอยากใส่น้ำมากน้ำน้อยผมจะไม่ใส่น้ำเยอะเดี๋ยวรสชาติมันจะไม่เข้มข้นอ่ะประมาณนี้แล้วกัน
ส่วนอันเนี้ยใส่น้ำลงไปเล็กน้อยให้พอดีกับถุงก็น่าจะเป็นขอบอันนี้แหละ
ให้ท่วม น้ำเราจะประมาณนี้เอาแบบคลุกคลิกหรือเอาอีกหน่อย
เอาอีกหน่อยก็ได้เอาท่วมท่วมเส้นหน่อยอ่ะพอ
อ่ะประมาณนี้นะ
ท่วมถุงพอ
แค่มันท่วมถุงเล็กน้อยเดี๋ยวมันจะทำความร้อนขึ้นมา
โอ้มันทำแล้วเราก็ใส่สิ
รีบเหรอรีบขนาดนั้นเลยเหรอ นะ
มันจะร้อนแล้ว
โอเคปิดเอาไว้ครับคือโอเคอยู่นะรูปร่างหน้าตา
มาแล้ว
มาแล้วว่ามาแล้วว่า
เห็นไหมควันออกเลยอ่ะ
มาแล้วว่านึกจะมาก็มาว่ะ
หู
โอ้โหที่มันร้อนเร็วเกิน
หู หู
ปกติเคยกินมันไม่ร้อนเร็วขนาดนี้นะและเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ครับผมเมื่อเสร็จ
โอ้
โอเคทุกคนผมคิดว่าน่าจะได้แล้วแหละควันมันเริ่มอ่อนเปิดไปอีกรอบนึง
ควันอ่อนแล้ว โอ้ เก็บขาก่อน
ร้อนเหมือนกัน อ่ะวู้กลิ่นหอมจังปริมาณมันน้อยไปหน่อย
อื
ปริมาณค่อนข้างน้อยเลยทุกคนอุ้ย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 
ม โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้
อะไรวะโอ้แต่ดูนี่ผักเยอะมากกันนะกลิ่นหอม
อืมหอมหอมผักด้วยหอมสาหร่าย
เฮ้ยรสชาติอร่อยแต่เราใส่น้ำไม่ได้เยอะมากเค็ม
อืมเติมน้ำหน่อยไหม
มีความ
เติมน้ำหน่อยดีกว่าเค็มไป
เค็มมากเลยเรากะรสชาติเข้มข้นเข้มถ้าจนเค็มเลย
เค็มจนเค็มแต่ถ้าบางคนชอบกินเค็มก็ได้อยู่นะ อืม
เป็นไง
อร่อย เหมือนเส้นอุด้งในแกงจืดอ่ะ
เส้นอุด้งจริงๆผมคิดว่าน่าจะเหนียวกว่านี้นะ
อืม
มันไม่ได้เหนียวแบบถึงขั้นแบบเหนียวนุ่มแบบเส้นสดอะแต่คือมันก็เอาไปเทียบเส้นสดไม่ได้อยู่แล้วแหละมันมีความนุ่มนิดๆแล้วก็กัดขาดเลย
ก็ค่ะ
มันไม่ได้แบบเหนียวหนุบเนืบหนับอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจฟีลลิ่งไหมรสชาติเนี่ยผมว่าโอเคนะเรื่องรสชาติ
แต่ปกติเวลาถ้าเราไปกินอุด้งอ่ะมันจะรู้สึกแป้งเลยอ่ะ
ใช่ผมว่ารสชาติไม่แย่รสชาติอร่อยแต่น้อยไปนิดนึงสำหรับตัวผม
เขาเรียกว่ายังไง อืม เป็นเพราะเธอหรือเปล่า
เอาจริงมันเส้นมันน้อยจริงให้เส้นเยอะกว่านี้อีกนิดนึงกำลังดีเลยในราคานี้นะอยู่หอ
เสียบ เออ
หรือว่าจะไปปิกนิกกางเต็นท์ตอบโจทย์กางเต็นท์ตอบโจทย์
เออ ใช่ ถ้ากางเต็นท์แล้วแบบว่ามื้อเช้าไม่รู้จะกินอะไรอย่างเงี้ยเออเออเออ
มันง่ายจริงๆใส่แค่น้ำเปล่ายังไงกางเต็นท์เราต้องมีน้ำอยู่แล้ว
จริงจริงจริง ใช่ แต่เค็มไปอ่ะ
ใส่น้ำน้อยไปหน่อย
อืมเธอต้องใส่น้ำเยอะกว่านี้
แต่กำลังเข้มข้นเลยกำลังต้องอย่างเงี้ยเค็มๆกำลังดีกำลังดีมาที่อันต่อไปครับผมนี่เป็นเขาเรียกว่าของขึ้นชื่อของแม่พิมรี่พายเขาเลย
อืม
น้ำปลาร้าต้มสุกครับผมต้มสุกถามว่าต้มสุกคือยังไงคือเขาต้มมาแล้วสะอาดแล้วพร้อมใช้งานพร้อมชิมพร้อมกินเลยทีเดียวซึ่งวันนี้เราตำส้มตำมาแล้ว
อืม แต่ยังไม่ได้ใส่ปลาร้า
เป็นตำปลาร้าแต่ยังไม่ใส่ปลาร้าเดี๋ยวเราจะใส่ปลาร้าแล้วมาคลุกกันเรามาลองดูเฮ้ยมีข้าวเหนียวด้วยเหรอ
นี่ เรามี <laughs> มี item เด็ด
เชี่ยเตรียมพร้อมอย่างดีอะไรวันนี้
ชิมรสชาติที่แม่ตำมาให้ก่อน
อันนี้ให้แม่ตำมาให้
อืมโอเคแล้ว
อร่อยแล้ว
โอ้โอ้
เลย
พอก่อนเดี๋ยวเค็มเอาเท่านี้นะ
ช้อนหนึ่งเหรอ
กิน
เฮ้ยแน่จริงก็กินเดียวให้500เลย
500เองเหรอ 5,000ได้ไหม
กึ๊บ
น้อยไปหน่อย
มันป้วยปกติเขาใส่เยอะกว่านี้
น้อยน้อยไป
อีกครึ่งหนึ่ง
อีกช้อนหนึ่ง
ช้อนเลยเหรอ
อ่าโอเคหุยแต่ข้นข้นแล้วนัวมากเลยอ่ะ
โอ้ย วายโอ้ความเข้มข้นนะความ
อืมอืม
ข้นครักของน้ำปลาร้า
เดี๋ยวชิมที่ติดกับช้อนก่อน
รูดอย่างนั้นแล้ววะ
อืม
เป็นไง
นี่กลมกล่อมอยู่
เฮ้ยอ่ะคน
คือมันมีความแบบหวานนิดนิดไปปลายๆมาหน่อยๆคือกลมกล่อมอยู่แล้วใช่
กลมกล่อมอ่ะ
ชิมกัน
เฮ้ย
ห้องใส่น้ำปลาอีก
ไม่พอ
อืม
คิดเหมือนกันเลยมันไม่พอว่ะมันต้องอีกช้อนหนึ่งว่ะ
เต็มเต็มมา
อีกช้อนหนึ่งจริงต้องอีกช้อนหนึ่ง
อืม
มันกลิ่นยังออกไม่ชัด
อืม
แต่เนี้ยอันนี้น่าจะชัดแล้วปกติเขาใส่เป็นทัพพีเขาใส่แบบเต็มทัพพีนึกออกไหมครกนึงอ่ะแต่ผมรู้สึกว่าน้ำปลาร้ามันอาจจะแยกกันยากป่ะเพราะสุดท้ายแล้วเบสส้มตำคือมันก็อยู่ที่รสชาติที่เรากินอ่ะ
ตัดละ อ๋อเออเออใช่ใช่ใช่ อืม
ให้พูดภาพรวมพอเรานำมาตำส้มตำแล้วเนี่ย
อืม
ถือว่าอร่อย
อร่อยนะ ปั้นไหม
คือมันมีความหอมปลาร้าแล้วมันไม่ได้โดดอ่ะ
มันหอมหอม ใช่
กลิ่นปลาร้ามันไม่ได้แบบ ตูมตามอ่ะ
อืม
จกเลยทีเดียวเอาเป็นตัวเลยไหม
อืม
อร่อยไหมผมอาจจะตอบเต็มปากไม่ได้เพราะว่ามันเป็นองค์รวมที่ต้องนำมาปรุงอาหารอีกรอบหนึ่งมันไม่เหมือนน้ำจิ้มสุกี้ที่กินแล้วรู้ๆเลยว่าอร่อย
แต่ความรู้สึกว่ามันนัว
อ่ะนัวเนี่ยมา
เพราะว่าถ้าสมมติว่าน้ำปลาร้าถ้าไม่อร่อยอ่ะ
อ่ะ
ใส่แล้วมันจะไม่นัว
ใช่ใส่แล้วมันจะไม่นัวไม่เข้มข้น
จะใส่เยอะขนาดไหนมันจะมีแต่ความเค็มเค็มแต่กลิ่นมันอาจไม่มาแต่อันนี้คือแบบนัวอยู่
เค็ม ใช่ อันนี้ไม่ได้เค็มมากเน้นไปทางนัวมากกว่านัวจริงมันก็คือเค็มแหละแต่มันแบบมันไม่ได้เค็มโดดอ่ะจกเลยว่ะ
อืม
สรุปว่าดีไหม
ดี
ดี
มันแต่กินแล้วหยุดยากนะ
นั่นเด็คือใส่ผงชูรสเยอะหรือเปล่าคนตำอ่ะ
บอกเลยว่า คุณแม่ต้องถามคุณแม่
น่าเด็ก
กินแล้วหยุดยากนะ ข้าวเหนียวหน่อย
อ่ะเรียกผู้เชี่ยวชาญมา
ผู้เชี่ยวชาญด้านปลาร้า
ใส่ไป 3ช้อนอย่าหกใส่นะเว้ย
อร่อยไหม
อืม
นัวไหม
อ่ะ
อ่ะข้าวเหนียว
ข้างหน้าหอม
ใช่หอม
หอม
ปลาร้าอร่อยหอม
ปลาร้าหอม
มีความหอมต้องเรียกผู้เชี่ยวชาญมาเลยทีเดียวเชียวล่ะ
คือได้กลิ่นปลาร้าน่ะ
ใส่เยอะขนาดนี้ไม่ได้กินก็แปลกแล้ว
อืมก็ใช่ไงก็ได้กลิ่นปลาร้ามันหอม
หอมคือ
หอมอร่อย
ถ้าสมมติปลาร้าไม่หอมอ่ะใส่เยอะมันจะได้แต่เค็ม
ใช่
อ่ะถูก
แต่นี่คือมันหอม
อันนี้ใส่แค่3ช้อนคือกลิ่นปลาร้าหอมเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่หยุดแล้วว่ะไม่หยุด
ขออีกสักจำแล้วกัน
ขออีกคำขออีกคำ
กันแล้วว่ะ เต็มเต็มโอ้ยหกซะด้วยมาถึงอันต่อไปครับผมเป็นช็อกโกแลตฟองดู
ช็อกโกแลตหม้อร้อนแกะซองช็อกโกแลต บีบลงถาดชั้นใน
เนี่ยคือซองช็อกโกแลตนะครับผมไม่ใช่เดี๋ยวทุกคนเชื่อผม
<laughs> นิสัย
อันนี้เป็นตัวทำความร้อนนะอันนี้คือตัวช็อกโกแลตบีบช็อกโกแลต ลงไป
มันสนุกดีเหมือนกันเนาะไออะไรพวกเนี้ยเหมาะกับกิจกรรมครอบครัวยังไงไม่รู้แบบเอาลูกมาทำกันสนุกสนุกอย่างนี้
ก็ถือว่าได้อยู่ไม่แย่
ค่ะ โอ้ยเยอะไปแล้ว
วางช็อกโกแลตลงไปในหม้อร้อนอย่างนี้เพื่อที่จะให้ช็อกโกแลตละลายแล้วเดี๋ยวเราจะเอาฟองดูของเรามาจิ้ม
เราปิดไฟแล้วมันจะโดนไหม
ไม่โดนเรียบร้อยทุกคนมาเรามาดูกันเราทิ้งไว้ประมาณ10นาที
โอ้
จิ้มเนี่ยมันอย่างนี้เลยเยิ้มเลย เนี่ยเราต้องคนๆเกลี่ยๆให้มันโดนความร้อนอีกนิดให้มันโดนทั่วๆนี่
โหน่ากินอยู่นะนี่ชิมดูก่อน
ช็อกโกแลตอร่อยเป็นช็อกโกแลตแบบเด็กๆมันไม่ใช่ช็อกโกแลตแบบห่อแพงๆมันคือช็อกโกแลตที่ผสมแบบรสชาติแบบ
อื ม รสชาติมันคุ้นมันคุ้นมากเลยอะ
เด็กๆอ่ะ รสชาติสมัยวัยเด็กอ่ะ
โชกี้โชกี้เหรอ
อารมณ์แบบช็อกกี้ช็อกกี้จริง
อืม
ก็จะเป็นพวกธัญพืชถั่ว
กล้วยอัลมอนด์
กล้วยนี่
อ๋อหมดแล้ว
แค่นี้เหรอหมดแล้วเหรอ ฮะ
<laughs>
โอริโอเป็นโอริโอปลอมด้วยมันเป็นโอริโอที่ไม่ใช่โอริโออ่ะมันก็จะมี ถั่ว
ถั่ววอลนัท
มีวอลนัทมีกล้วยอบแห้งมี
มีกล้วยอยู่2 ชิ้นครึ่ง
ถั่ววอลนัทก็3ชิ้นนะแล้วก็อัลมอนด์อีก 3 ชิ้น
อัลมอนด์ 3 ชิ้น อันนี้2ชิ้นโอริโอ2 ชิ้น
ประมาณนี้ทุกคน ประมาณนี้เลย
ถ้าจำไม่ผิดอันละร้อยร้อยได้มั้ง
แพงอยู่ราคาแพงอยู่คือซื้อให้เด็กๆกินอ่ะก็ได้มันแบบสนุกสนานนะมันเอา
ไปซื้อ
feeling
ซื้อโชกี้โชกี้ก็ได้
คือถามว่ารสชาติมันให้ผมพูดตรงๆมันเหมือนช็อกโกแลตปลอมอ่ะมันเป็น feeling ที่ผมจะชอบเรียกว่าช็อกโกแลตปลอมอ่ะรสชาติไม่ใช่ช็อกโกแลตจริงๆที่มาจากแท่งมันผสมนู่นนี่นั่นเหมือนอารมณ์แบบเรากินช็อกโกแลตลูกบอลตอนเด็กๆอ่ะลูกบอลที่มันอยู่ในฟอยล์อ่ะ
อืม รูปเหรียญอย่างเงี้ยเหรอ
รูปเหรียญรูปอะไรมันจะเป็นแบบช็อกโกแลตแบบมันแปลกๆอ่ะแต่ถามว่าอร่อยมันก็อร่อยกินเพลินๆกินสนุกสนุก
อืมแต่ กินไปสองคำเนี่ยหวานอยู่นะ
หวานถือว่าหวานเป็น base หวานไม่ขม
หวานเลยหรือเราอาจจะติดกินพวก dark choc หรือเปล่า
อาจเป็นไปได้แต่นึกว่าคือซื้อมาให้ลูกให้หลานมาเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยได้ไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้าจะซื้อมาแบบเฮ้ยอยากกินช็อกโกแลตฟองดูอ่ะอันนี้ผมว่าไม่
อืม
work อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผม ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและคลิปนี้มันก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเราสองคน
ใช่
ชอบไม่ชอบอะไรก็ลองไปตัดสินใจกันดูส่วนใหญ่แล้วอย่างที่ผมบอกมันต้องลองด้วยตัวเองมันต้องกินด้วยตัวเองรู้ว่าชอบไม่ชอบเพราะลิ้นคนเราไม่เหมือนกันนะสำหรับวันนี้ไปก่อนดีกว่าครับผมวันเสาร์หน้าเราจะมีเนื้อย่างครับผม spoil กันไปเลยทีเดียวเชียวละ